สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เอฟซี เป็นจั่งใดน้อ หมานอยู่บ่น้อพี่น้อง หมานลาวพัฒนาอยู่บ่ ผู้ใดถูกแน่น้อพี่น้อง แต่ละของอาจารย์ชนกัน เพิ่นก็เข้าเด้จ้า เพิ่นก็ปังอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้า เป็นยังไงยายจิ โอ้ย โอ้ยน้อ จักอีหยังดอกเด้ เอฟซีก็ว่ายามสิลงคลิปเลย วุ่นวายยายจิเอ้ย <laughs> มันเป็นของธรรมชาติเด้อจ้ะ เป็นของธรรมดา มันจะวุ่นอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพื่อจะเข้ารูปเข้ารอยได้ หนึ่งก็ยังอันหนึ่ง <laughs> หากันอยู่นี่แหละพี่น้อง อันนี้เป็นอาจารย์สามอาจารย์เด้อจ้า ผลออกมาก็จะมีว่า 48 07 01 เนาะจ้ะ 48 07 01 อ๋อ เลขชนกันเนาะจ้ะ อ.กอบเพิ่นก็ชน ชนกับ อ.นิวก็ชน 6 เนาะ 6 กับ 0 อ.กอบเพิ่นก็เด่น 0 กับ 8 เด้อจ้ะ อันนี้ 8 เด้อพี่น้อง เลข 8 ยายจิเด้อ แล้วก็ อ.นิวเพิ่นชน 0 กับ 2 มันก็เป็นมาเด่น 0 อยู่แล้ว แต่ยายจิก็คิดว่า จะชนกันก็ให้เด่นทั้งสอง นอนรองกับ 8 ไปจั่งซี้นะจ้ะ พอรอง 8 เด้อพี่น้อง พอรอง 8 มัน 8 มันก็เป็นหลักหน่วยเนาะ ล่างหกตัว 0 ก็มา 07 เนาะ หลักสิบล่างสี่ตัว แล้วก็ 01 หลักสิบสองตัวบนเด้อจ้าพี่น้อง แล้วถ้าเกิดสมมติว่าของ อ.นิว 4 เนาะ หลักสี่ก็มา 48 หลักสิบ 48 ล่างหกตัวเด้อจ้า มีผู้เล่นอยู่เด้อจ้า ทางบ้านยายจิเด้อจ้า อันนี้ เพิ่นบ่เคยเล่นสี่ตัวจั่งซี้นะจ้ะ 07 นะ เพิ่นบ่ฮู้จักจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง เพราะมันอยู่ในเว็บเนาะ เพิ่นจะเล่นบ่เป็น ผู้เฒ่าชะแลแก่ชราน่ะ ส่วนมากนะ เพิ่นจะมักเล่นจั่งซี้แหละจ้ะ วัยรุ่นเขาบ่มีสิมาเล่นจั่งซี้ดอกจ้ะ ส่วนมากก็คนสูงอายุสูงวัยหั้นแหละพี่น้อง ดีบ่มีงานทำเนาะ ดีกว่าอยู่ซื่อๆ ลาวว่า ใส่สมองไปนำว่าซั่น เดี๋ยวสมองฝ่อพี่น้อง ก็ดี <laughs> คิดจั่งซี้ก็ดีเด้พี่น้อง บวกลบคูณหารนำนี่กันนี่ มาคุยกันนี่ มันทำให้เฮาสมองเฮาเดินเด้พี่น้อง ถ้านอกจากคนที่บ่เข้าหมู่เข้าหยัง จะเป็นคนซึมเศร้าเด้พี่น้อง จะเป็นคนขี้หลงขี้ลืมเด้ ถ้าอายุหลายไปนะ เพราะฉะนั้นเฮามีเพื่อน ไปหั้นไปนี่ คบหมู่ เข้าเพื่อนเข้าฝูงสิ สมองจะจำดี แล้วก็เป็นคนแข็งแรงนำเด้พี่น้อง แล้วก็ให้เอฟซีเตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้า ยายจิจะลงงวดของวันที่ 3 4 5 งวดวันที่ 5 เด้อจ้าพี่น้อง เอาก็นับกันอย่างนี้แหละ มันจะได้อันสมองบ่ฝ่อคือยายจิว่าเนาะพี่น้อง นับไปนำ <laughs> ไผบอกมันบ่มีปฏิทินพี่น้อง เอาเด้อ แคปหน้าจอเด้อจ้า ก่อนจะดูคลิปใหม่ๆ ยายจิขอฝากเอฟซีด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายจิเพื่อเป็นกุศลนี่เด้อจ้ะ เป็นบุญกุศลให้ช่องยายจิได้เปิดหูเปิดตากว้างไกล เปิดช่องให้ยายจิมีเอฟซี มีคนรู้หลายๆ มากกว่านี้แหน่เด้อจ้ะ ช่วยทำบุญด้วยนะจ๊ะ เขาเรียกว่าแชร์แล้วจะได้บุญมากๆ เลยจ้า ยายจิก็จั่งซี้ล่ะ ยายจิบ่ได้ค่อยมีเพื่อนหลายปานใดพี่น้อง เพราะยายจิก็บ่มักเล่นเฟซพี่น้องเอ้ย จั่งใดเนาะ เห็นเขาเจ้าลงเฟซ เขาเจ้าคือขยันแท้พี่น้อง ลูกชายว่า แม่ แม่ก็เอาหวยลงสตอรี่ด้วยสิ เพิ่นว่า ทางเฟซนะ โอ้ย สิเป็นบ่เนาะพี่น้อง เขาเจ้าให้ลงอยู่บ่ล่ะ อย่าว่าเด้ ลงไปแล้วไปตัดช่องยายจิออกเนาะ แล้วก็เป็นจอมืดอีกแหละพี่น้อง ตรงบ่ล่ะ เอฟซี ตรงบ่ อันนี้เอาขาตั้งใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง คือสิตรงอยู่เนาะ ลาวพัฒนา ต่อไปนี้ อเอียกจะบ่ลงเด้อจ้ะ จะพักเด้อจ้ะ เพิ่นว่ามันบ่เข้าเนาะพี่น้อง จะหยุดก่อนเนาะ 5 กย. 68 สายหลักสิบบนล่าง อ.กอบ อ.นิว อ.เกียง อ.เกียงก็ได้ 8 กับ 9 ไม่ปักหลักเด้อจ้ะ ยายจิไปตัดกล้วยมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย ย่างกล้วย ติดมือพี่น้องเอ้ย ล้างเพื่อจะออกพี่น้องเอ้ย แล้วก็ตัดกล้วยหอมทอง ให้เขาไปตลาด บ่ได้หลายต้นดอกพี่น้อง แต่มันก็ประมาณสามเครือนี่แหละจ้ะ โอ้ย โอ้ย เป็นยังไง เป็นยังไงอาจารย์ ไหนตัวไหน 8 7 9 อาจารย์เพิ่นชนอยู่ที่ 9 เด้อจ้ะ ชนอยู่ที่ 9 สูตรเพิ่นน่ะ มันจะมีสูตรของเพิ่นน่ะสองสูตรเด้อจ้ะ เพิ่นจะชนกันอยู่ที่ 9 ถ้าไม่ชนคือสี่ตัวเต็ม ชนอยู่ที่ 9 เด้อจ้ะ ชนที่ 9 เขียนตรงนี้เนาะจ้ะ ชน 9 เด้อ สูตรเพิ่นชน 9 เด้อจ้ะ ชน 9 อ.นิว อ.นิวได้ 9 8 0 อ.นิว อ.นิวก็ชน อ.นิวชนตัวนี้เด้อจ้ะ อ.นิวก็ชนเท่ากับ 9 เด้อจ้ะ อ.นิวก็ชน 9 โอ้ย งงบ่เนาะ แม่นหยังยายจิเอ้ย ว่านี่ อ.กอบงวดที่ 62 อ.นิวงวดที่ 61 เนี่ย ถ้าเอาขาโทรศัพท์ใหม่ มันก็จั่งซี้แหละพี่น้อง มันบ่กว้างคือขาตัวสูงเนาะ ตัวสูงมันจะกว้าง เขียนได้ก็ได้ เขียนได้ยาวๆ จั่งซี้นะจ๊ะ เดี๋ยวยายจิจะทำตัวชนนี่เด้อจ้ะ ชนอยู่ตรงนี้เนาะ เด่นชน เด่นชน 9 กับ 8 เด้อจ้ะ 9 กับ 8 9 กับ 8 เดี๋ยวจิดูก่อนนะ ดูก่อนนะ 9 กับ 8 รองจะเอาไหมพี่น้อง รอง 9 กับ 8 เอาแค่สองนี่เนาะพี่น้องเนาะ 9 กับ 8 แล้วรองเด้อจ้ะ จะน้อยตัวลงเด้อจ้ะ รอง 7 เด้อจ้ะ เอาสิเด้อพี่น้อง อ.กอบ เดี๋ยวยายจิขีดเส้นใต้ให้ก่อนแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง เอาชนที่ 9 เด้อจ้ะ ชนที่ 9 ทั้งสองอาจารย์เด้อจ้ะ อ.กอบเด่น 7 กับ 9 อ.นิวเด่น 8 กับ 0 เด้อจ้ะ แต่มาชน 9 ยายจิก็เลยจะ อ.เกียงเนาะจ้ะ อ.เกียงก็มาชน 8 เนาะจ้ะ ชน 8 เนาะ ชน 8 ชน 9 เห็นไหม มาอีกแล้วนี่ จะเข้า 8 กับ 9 อีกไหมพี่น้อง แต่ยายจิก็จะเด่น มันเด่นชนก็จริงเด้อ 9 กับ 8 รอง 7 แต่ยายจิจะให้เด่นสุดๆ ให้เลยคือ 9 เด้อจ้ะ เอา 9 เด้อจ้ะ จ้า ยายจิขอให้เอฟซีจงโชคดีนะคะ ให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้ะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในเด้อจ้า ก่อนจะลงทุนอะไรให้เอฟซีคิดก่อนนะจ๊ะ ชอบไหม ถ้าชอบก็จัดเลยจ้า แต่ยายจิบอกว่า มาครบบนล่างเด้อจ้ะ ให้เอฟซีลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ลองทำเบิ่ง มาเด้อจ้ะ งวดเมื่อกี้นี่กะ กุนเมื่อกี้นี่เพิ่นกะมาเป็นล่างหกตัวเนาะจ้ะพี่น้อง สองตัวหน้าเนาะ มา 48 ตรงๆ เลยเด้อจ้ะ นำกันนี่ล่ะ นอกนั้นกะเข้าแต่หลักเนาะจ้ะ แต่อาจารย์ก็เป็นสายหลักสิบอยู่แล้วจ้ะ ก็เลย แต่ก็ยายจิก็ดึงเด่นออกมาให้ ดึงตัวชนออกมาให้แล้ว แล้วก็จะเอามาจับคู่ชนกัน กับตัวที่ยายจิไม่ได้เอาออกมา หรือว่าเอฟซีท่านใดจะจับเองก็ได้เด้อจ้ะ จ้า ขอให้เอฟซีจงโชคดีนะจ๊ะ สวัสดีจ้า